แฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก 24 wash ธุรกิจทำเงิน 24 ชั่วโมงตอบโจทย์การลงทุนปี 2564 ธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก 24 wash เป็นช่องทางธุรกิจที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าการเริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเอง 24 wash มีการวางแผนธุรกิจและการตลาดมาให้เรียบร้อย ทางผู้ซื้อแฟรนไชส์ได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์การบริหารงาน และความช่วยเหลือบริหารจัดการด้านงานระบบ งานติดตั้ง งานบริการ รวมถึงงานการตลาดอย่างมีประสิทธิภาพจากเจ้าของแฟรนไชส์ บริษัท 24 wash มีการดูแลอย่างต่อเนื่องตั้งแต่งานติดตั้งจนสามารถเปิดร้านได้ โดยทีม CRM ที่คอยดูแลต่อเนื่องไปตลอดอายุสัญญาแฟรนไชส์ และในส่วนของการบริหารทาง 24 wash มีช่องทางการแจ้งปัญหาเพื่อให้ผู้มาใช้บริการสะดวก สามารถแก้ไขประสานงานได้ทันท่วงที ทั้งนี้เพื่อให้ผู้มาใช้บริการประทับใจยิ่งขึ้น ในปี 2564 ทาง 24 wash ได้ขยายสาขาเองและสาขาแฟรนไชส์ไปสู่ตลาดภูมิภาค อีกทั้งยังเพิ่มช่องทางการชำระเงินผ่านมือถือเพื่อเพิ่มความสะดวกสำหรับลูกค้าผู้มาใช้บริการ และในอนาคตจะมีการเช็คสถานะเครื่องซัก เครื่องอบ ผ่านมือถือค่อนข้างสะดวกและตอบโจทย์ยิ่งขึ้น สนใจแฟรนไชส์ 24 wash สามารถสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลได้ที่ โทร 0804492992 Line ID @24wash Facebook 24wash